พอรับ channel แล้วเข้ามาให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืม subscribe ร่วมเป็น เอฟ ซี ของกันทุกคนครับพี่น้องพี่น้อง
พาเดินดูกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนสำหรับปลูกผักนะครับ นี่ผักสลัด หมดอายุแล้วนะครับต้องโละแล้ว มันจะขมนะครับพอหมดอายุ เลยวัน สี่ที่มาวันนะครับ ก็จะขมแล้ว ก็ต้องรื้อนะครับเดี๋ยวก็เอาที่บ้านมา มาลงกล้าใหม่นะครับ นี่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่แผงโซลาร์เซลล์สองแผง แผงละสามร้อยสี่สิบวัตต์ นะครับกะว่าจะทำเป็น เอามาใช้ในการ ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำ ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ซื้อปั๊ม ที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านนี้ก็ อ่ะนี่เป็นบ่อบาดาล นะครับบ่อบาดาลความลึกสามสิบเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแท่งน้ำนะครับแท่งน้ำ ความสูงสามเมตร ความสูงสามเมตรบนนี้นะครับ สำหรับเก็บน้ำแล้วก็ปล่อย ไปในสวนนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ตัวนี้นี่เป็นสำหรับ ในการที่จะตั้งแบบ auto นะครับ น้ำเต็มถังข้างบน น้ำเครื่องเครื่องปั๊มก็จะหยุดทำงาน ครับและอีกตัวหนึ่งนี้เป็นตัวที่ ควบคุมเวลานะครับ ควบคุมเวลาในการปล่อยน้ำ นะครับไปตาม แปลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแปลงกล้วยหอม แปลง ชะอม แปลงกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองกล้วยไข่ นะครับก็ตั้งเวลาตั้ง timer ตรงนี้นะครับ timer ตั้งเวลา นะครับก็ มัน ก็จะมีแบบ auto กับแบบตั้งเวลานะครับ อ่ะ นี่อันนี้แบบ manual นะครับเปิดน้ำ นะครับ นี่ อันนี้ก็ตั้งแบบ อัตโนมัติ ก็คือตั้ง timer ตั้งเวลาไว้นะครับ อ่ะด้านนู้น จะพาไปเที่ยวด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นก็ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับทำงานสวนไม่ทำ ก็จะพาเดินดู นะครับวันสองวันนี้ก็ต้อง ว่างๆก็จะต้องตัดหญ้านะครับ เพราะฝนตกมาหลายวันหญ้า งอกเร็วมากนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้น ลำไยคริสตัลนะครับ ซื้อมาสามต้น นะครับ ดูแล้วนี่ เหมือนไปอ่านในใน ของพวกพวกนะครับของเพื่อนๆที่ในเฟซก็บอกว่าไม่มันไม่แตกกิ่ง นะครับของผอ.รงค์ก็ไม่แตกกิ่งนะครับเอาขึ้นแต่ยอดอย่างเดียว นะครับขึ้นแต่ยอด นี่ นะครับมีอยู่สามต้น ด้านนู้นต้นหนึ่งด้านนี้สองต้น นี่ ด้านนี้นะครับ ต้นหนึ่ง ไปเที่ยวด้านนู้นกัน อ่านี้สองสามวันที่ผ่านมานะครับ ฝนตกดีๆเลยมาปลูก อ่าสตอ นะครับเป็นสตอเบาสตอที่อายุน้อยแล้วก็แล้วก็จะเป็นฝักนะครับ เขาบอกว่าสามปีเป็นนะครับ เอามาลงไว้สองต้นนะครับด้านนู้นต้นหนึ่งด้านนี้ต้นหนึ่ง นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพริก นี่ พริกนะครับเป็นพริกเอ่อเขาเรียกว่าพริกพวงหรือพริกช่อ นะครับนี่พริกช่อ นี่จะให้ดูนะครับนี่ออกมาเป็นช่อแบบนี้ นะครับแบบนี้ นี่ นี่ นะครับแบบช่อ เห็นไหมครับนี่นี่ช่อช่อ ดอกก็จะออกไปเป็นช่อช่อแบบนี้ ครับนี่ ประมาณสิบกว่าต้นแล้วก็ลง ด้านหน้านู้นด้วยนะครับ พริกช่อ อ่ะไปเดินไปทางนู้นอีก กล้วยนะครับนี่คือกล้วย นี่ เพื่อนให้มานะครับเป็นกล้วยหิน นะครับกล้วยหิน ที่เนื้อเขาแน่นๆนะครับ ก็เอาไปทำกล้วยแขก นะครับถ้ากินก็หวานหวานดีนะครับสุกๆเป็นกล้วยหิน อ่ามีสามต้นตอนนี้ก็ เริ่มแทงหน่อนะครับขยายพันธุ์ได้แล้ว นะครับ ไปด้านนู้นกัน นี่หญ้าด้านนี้รกมาก นะครับด้านนี้รก ยังไม่ตัดหญ้า นี่ ด้านนี้ที่เป็นชะอม หญ้าตัดแล้วนะครับนี่ ขึ้นมาอีกแล้ว ได้ฝน นะครับชะอม สามร้อยต้น นะครับเริ่มนี่ตัดเพิ่งตัดยอดไปส่งร้านตะเบียงคีรีนะครับก็ขึ้นมาอีกแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็สามารถตัดได้อีกนะครับนี่นี่ ยอดอ้วนๆเริ่มอ้วนแล้วนะครับ ตัดครั้งแรกนี่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ นะครับนี่ ขึ้นเร็วนะครับ สามสี่วัน ก็สามารถตัดได้ครั้งนึง นี่ นะครับนี่ ยอดชะอม ด้านนู้นไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ไม่ค่อยงามครับ อาจจะเป็นเพราะดินก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ให้ใส่ขี้วัว ลงไปแล้วนะครับไม่กี่วัน นี่ยอดชะอมก็เริ่มจะให้ให้ผลผลิตนะครับนี่ก็ สามารถขายได้นะครับ อ่าผอ.รงค์ทำมัดละ มัดละสิบบาทนะครับขายปลีกมัดละสิบบาท ก็ ก็ขายได้ดีนะครับ ถือว่าโอเค มัดละสิบบาทก็ เอ่อ ถ้าเราส่งแม่ค้านี่เราส่งมัดละแปดบาท แม่ค้าเขาไปขาย มัดละสิบบาทนะครับให้กำไรเขา ก็จะได้กำไรมัดละสองบาท นี่ นะครับยอดสวยๆนี่ยอดเริ่มอ้วนๆแล้วครับ ระบบน้ำ ไม่ได้เปิดเลยนะครับเพราะช่วงนี้ฝนตก นะครับ นี่ด้านนี้ไม่ค่อยงาม นะครับนี่จะต้องบำรุง ใส่ขี้วัวไปแล้วนะครับยังไม่ให้ไม่ให้ผลเมื่อก่อนเหลืองตอนนี้เริ่มเขียวๆแล้ว นะครับนี่ยอดอ้วน ยอดอ้วนมากเลย ยอดนี้ สักสักวัน หนึ่งวันสองวันนะครับตัดได้แล้ว นะครับจะตัดอีกสักรอบ นี่ นี่นะครับ ยอดสวย ด้านนี้นี่เป็นเป็นเป็นสวนเงาะเงาะนะครับเงาะมังคุด ด้านนู้นนะครับ ด้านนี้นี่ บ่อโรงโค่นหมดเลยนะครับเป็นมังมังคุดเงาะ โค่นหมด ไปปลูกเนี่ยไปปลูกปาล์ม นะครับจะได้ ผลผลิตสองอย่าง ก็คือไม้ผลกับ ปาล์มน้ำมันนะครับ ไปดูทางนู้นกันต่อ ทางนี้ก็เป็น เจ้าอม เหมือนกันนะครับ อันนี้ปลูกก่อน นะครับนี่ นี่ยอดสวยๆ กำลังแตกยอด นี่กำลังแตกยอดไม่กี่วันนะครับนี่เพิ่งตัดไป นี่ตรงนี้เป็น อันนี้เป็นคลองไส้ไก่ ครับนี่เป็นคลองไส้ไก่ที่ เราลงเอาเอาลูกปลานิล ครับจากบ่อนู้นจากบ่อใหญ่นะครับมาปล่อย ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ สองสองข้างนี้ก็ เอา เอาฝรั่งนะครับฝรั่ง ฝรั่งไอ ไส้แดงนะครับนี่ไส้แดง ก็พันธุ์ที่บ้านนะครับไปตอนมา แล้วก็มาปลูก นะครับไว้ไว้ริมบ่อนะครับ แล้วก็เอาน้ำในในคลองไส้ไก่เนี่ยรด นะครับ อ่าแล้วก็ นี่ก็ เอา มะละกอนะครับมาเสริม นี่มาเสริมริมบ่อ นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจู นะครับด้านนี้นี่กิมจูทั้งหมดเลย นี่กิมจู อันนี้ซื้อมานะครับกิ่งพันธุ์ เพราะ หอลงนี่ไม่มีกิ่งพันธุ์กิมจู ครับก็ซื้อมา นี่กิมจู นี่ มีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดต้นนะครับกิมจูเจ็ดต้นแปดเก้าเก้าต้น ทั้งหมดนะครับนี่ เพิ่งเอามาปลูก อ่า นี่เริ่มให้ดอกแล้ว นี่ ต้นนี้เริ่มให้ดอก ครับนี่ นี่เริ่มให้ดอกด้านนี้ ครับให้ดอกแล้ว ด้านนี้ก็เป็นลูกแล้วนี่ครับ ที่ต้องเอาถุงมาใส่ ก็ให้ดอกแล้ว นี่ก็ให้ดอกแล้วข้างล่าง ครับเรียบร้อยแล้วปลูกยังไม่นานนะครับยังไม่นาน นี่มะละกอสุกแล้ววันนี้ก็ต้องเก็บแล้ว ถ้าเราไว้สุกมากๆสุกคาต้นนะครับ แมลงวันทองครับมาเจาะหมด เจาะแล้ว เจาะนิดเดียวนะครับแล้วก็ ข้างในจะเน่าหมดเลย นี่นี่ก็กิมจู เดี๋ยวค่อยมาเก็บ นะครับ เป็นแขกดำนะครับ กินสุกก็ได้กินดิบก็ได้ อ่ะด้านนี้ เดี๋ยวพาดูดูด้านนี้หน่อย นี่ด้านนี้ก็เป็น อ่าเป็น อ่าน้ำกล้วยน้ำว้านะครับ นี่เป็นกล้วยน้ำว้าตรงนี้ เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ ปากช่อง นะครับปากช่อง ปากช่องห้าศูนย์ แล้วก็กล้วยเตี้ย กล้วยพระราชทานนะครับตรงนี้ก็หลายคุ้มอยู่ นะครับ หญ้าเพิ่งตัดไปก็ยัง ขึ้นมาแล้ว ต้นนี้โตกว่าเพื่อนเลย ต้นนี้โตกว่าเพื่อนเลย สองต้น ตรงนี้แสดงว่าดินดี นะครับน่าจะดินดีด้านโน้นอีกต้นนึง ต้นโตนอกนั้นก็ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ด้านนู้น งอกหน่อแล้วออกหน่อแล้ว ออกหน่อ นี่ด้านนี้ ก็เป็น คลองไส้ไก่เหมือนกัน ครับ นี่ลูกนี้ก็สุกแล้วนี่ สุกแล้วเหมือนกัน นะครับด้านนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่ เลี้ยงปลาดุกนะครับเลี้ยงปลาดุกไว้ตรงนี้ ปล่อยพันกว่าตัว นะครับนี่ถ้าให้อาหารก็ขึ้นมาเต็ม นะครับด้านนี้ ก็เป็นกล้วยน้ำว้าปลูกให้ร่ม นะครับบังแดดให้กับปลา กล้วยน้ำว้าก็ให้ ตกเครือแล้ว นู่นมะละกอ <laughs> แดง สุกคาต้น นี่กล้วยน้ำว้าก็ ตกเครือแล้ว อันนี้ก็จะเป็น พวกปาล์มนะครับเป็นปาล์มแล้วก็เป็น พวกข่า ครับข่า ข่าเกษตรนะครับเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ นี่ ปลูกไว้หลาย หลายกอนะครับ ที่สามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ประกาศอยู่ ว่าใครต้องการ นะครับเอาไปขยายพันธุ์หรือจะเอาไป ประกอบอาหาร ใครเอาไปขายต่อนะครับติดต่อได้นะครับ ด้านนี้ มีสองแปลงนะครับที่ ปลูกข่าไว้นะครับเป็นข่า เป็นข่าเกษตร นะครับใหญ่นะครับ ด้านนี้มาเดินดูด้านนี้ นี่ก็เป็น เป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ ชื่อว่าไม้ไผ่บงบงหวาน ไผ่บงหวาน ที่สามารถกินดิบได้นะครับหน่อสามารถกินดิบได้ ตอนนี้ผอ.รงค์ก็จะไม่เอาหน่อนะครับ ก็ปล่อยให้เขา มีลำต้นเยอะๆก่อนนะครับ ถึงจะกินหน่อ นะครับด้านนี้ ไผ่บงหวาน สำหรับกินหน่อ กินดิบสามารถกินดิบได้ เอาด้านนี้ อีกที่หนึ่งที่ผอ.รงค์อยากให้ดูนะครับ ก็คือเนี่ยส่วนนี้ เป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ สร้างมนนะครับนี่สร้างมน ไม้ไผ่สร้างมนนี่เป็นไม้ไผ่ที่สามารถใช้ลำ ลำก็ให้ลำที่สูงตรง นะครับยาว พอตอนนี้ผอ.รงค์ก็ ปลูกไว้สองกอตายไปแล้วกอหนึ่งเหลือกอเดียวนะครับทีนี้ก็พยายามให้เขามีลำต้นเยอะๆก่อนนะครับก่อนที่จะกินหน่อเนี่ยหน่อออกมาแล้ว นะครับหน่อ ออกมาแล้วปล่อยให้ เป็นต้นก่อน รอบบ่อนี้ก็ ปลูก พวกเนี้ยนะครับปลูกปลูก พวกมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม นะครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว สั่งซื้อมานะครับรอบนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าต้นนะครับรอบนี้เก้าต้นที่ปลูกเอาไว้ วันก่อนที่ปลูกห้า ตายเหลืออยู่หนึ่ง เหลืออยู่สองต้น ตอนนี้ก็ซื้อมา ซ่อมนะครับซื้อมาซ่อมอีก เจ็ดต้นนะครับตอนนี้เป็นเก้าต้น อ่าด้านนี้ก็ นี่ อ่าเดือนสิบปีที่แล้ว ที่ผ่าน ปีที่แล้วนะครับไม่ใช่ปีนี้ อ่าไปซื้อ อ่าละมุดนะครับละมุด ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ กระสวย อ่ากระสวยมาเลนะครับนี่กระสวยมาเลนี่เริ่มเริ่มจะติด เริ่มจะติดลูกแล้วนะครับนี่เริ่มติดลูกแล้ว นี่กระสวยมาเล นี่ปลูกพริกไว้ตรงนี้ นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาปลูกพริก ตรงนี้ก็ คิดว่าจะให้เป็น อ่าเป็นดงของพริก นะครับ ไว้ทำพริกแห้งนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อ นะครับ นี่ด้านนี้ก็ เป็นทุเรียนนะครับทุเรียน หมอนทองนะครับซื้อไว้มาปลูกไว้ต้นหนึ่ง นะครับเผื่อว่า อ่าไว้ ไว้ทานเอง และเป็นลูกก็ไว้กินเองนะครับ อืม หมอนทอง ไม่อยากจะปลูกเยอะนะครับต้องดูแลยาก ต้องดูแลมันเอาใจใส่ อ่าด้านนี้ริมบ่อทั้งหมดนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะครับมะพร้าว ตรงนี้ก็เป็น มะเขือนะครับมะเขือมะเขือยาว มะเขือยาวม่วง นะครับมะเขือยาวม่วง อ่าด้านนี้ก็เป็น ฝรั่งนะครับนี่ฝรั่งแดงอโยธยาสาม อ่าได้กินแล้วครับ ออกลูกออกผลแล้วได้กินไป สี่ห้าลูกแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ยังไม่มีลูก นี่เริ่ม เริ่มจะให้ดอก จะให้ดอก ตอนนี้บางก่อน โรงเรือน ผักนะครับล้มใส่นี่ ต้นเอียงเลย เหมือนกันนะครับก็คือ แดงอยุธยา นี้ เป็นกล้วยหอมทอง ครับตกปลี หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าห้าหวี นี่ก็เป็น แดงอยุธยาสามเหมือนกัน นะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับในสวนเดินยังไม่หมดนะครับนี่ ก็พืชหลักๆที่เราปลูกนะครับก็คือ ปาล์มน้ำมันนะครับอันนี้ ระยะยาว ที่เราต้องการก็คือปาล์มน้ำมัน นะครับปลูกเอาไว้ ก็กินยาวๆนะครับก็คงประมาณนี้นะครับในสวนปอรง นะครับด้านนู้นก็ ก็คล้ายๆกันนะครับ มี มีกล้วยหอมทอง มีกล้วยไข่ มีกล้วยน้ำว้าแต่ละสายพันธุ์พันธุ์เตี้ย พระราชทานเตี้ย กล้วย อ่า อะไรอีกอะกล้วย กล้วยพระราชทานเตี้ย แล้วก็กล้วย อ่า กล้วย โบราณนะครับ วันก่อนก็เคยทำคลิปให้ดู สองรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาโตเวลาออกเครือนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้ดูสักอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า แต่ละสายพันธุ์นั้นมีผลเป็นยังไงบ้างมีลูกเป็นยังไง นะครับ ด้านหน้านี้ก็ ปลูกเพื่อความสวยงาม นะครับ ก็เป็น ขนุนนะครับนี่ทองประเสริฐ นะครับ วันก่อนซื้อต้นไม้พี่สาวเขาไปซื้อทุเรียนนะครับก็แถมมา ต้นเล็กๆจะตายเลยไม่ตายเลยนะครับพอลงก็เอามาลงลงดิน งามนะครับงามแล้วตอนนี้ น่าจะใกล้ๆที่จะ ออกลูกแล้วตอนนี้บำรุง นะครับ ใกล้แล้ว นี่ตรงนี้ก็ วันก่อนที่ทำคลิปไปนะครับลง พริกนะครับ เป็นพริก กะเหรี่ยง กาญจนบุรีนะครับ แห้งวันนี้ไม่มีฝนสองวันแล้วไม่มีฝน นะครับด้านหน้านู้นก็เป็น กล้วย กล้วยเตี้ยพระราชทานนะครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน